คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณมาโนชศรัทธาของคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวรรณหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลให้คุณอัมพวรรณหลีอาภรณ์จงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุแล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเผอิญกลิ่นลำดวนรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณเผอิญกลิ่นลำดวนกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ภิกขุทั้งหลาย มีพระราชาจักรพรรดิ บาลีเรียกว่าจักรวรรดิ จักรวรรดิ มาสันสกฤตเรียกว่าจักรพรรดิเราก็ติดจากสันสกฤตมาตลอดแต่ไปอ่านในบาลีแล้วพระราชานี่ เป็นจักรวรรดิ ดังนั้น พระสูตรนี้จึงไม่ชื่อว่าจักรพรรดิสูตร พระสูตรนี้จึงชื่อว่าจักรวรรดิสูตรนี่ สูตรว่าด้วยเรื่องของพระเจ้าจักรพรรดิครับ บาลีเรียกจักรวรรดิ ครับ สันสกฤตเรียกว่าจักรพรรดิ เราเอาเอาพราหมณ์ไปแปลบาลี แล้วเราก็ติดพราหมณ์เลย นะไม่ติดบาลีทั้งๆ ทที่บาลีเป็นของพระพุทธเจ้า เวลาขึ้นชื่อพระสูตรชื่อว่าจักรวรรดิสูตร พอแปลจักรวรรดิสูตรเป็นเรื่องของพระเจ้าจักรพรรดิ และจักรวรรดิไปไหน จักรวรรดิก็อยู่ที่บาลี อ่า อ่าโดนโดนแซง อ่าคว้าจักรวรรดิทิ้งไปเอาจักรพรรดิแทน และเราก็เลยจักรพรรดิจักรพรรดิจักรพรรดิ นั่นก็เลย วงเล็บเอาไว้ให้ดูนะครับว่าหมายถึง จักรวรรดินะไม่ใช่จักรพรรดิแต่ว่าไหนๆ ก็แปลว่าไหนๆ <laughs> เราก็ต้องไหนๆไปเขาด้วยพระเจ้าพระราชาจักรวรรดิพระนามว่า ทันหะเนมิ ผู้ทรงธัมมะอ้าว ท่านทั้งหลายผู้ทรงธัมมะ ต้องเข้าใจคำนี้ก่อนนะฮะ นะผู้ทรงธัมมะผู้ทรงธรรม ก็หมายถึงผู้ทรงไว้ซึ่งกุศลกรรมบถสิบ พระองค์ท่านเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากลักทรัพย์เว้นจากผิดในกามเว้นจากพูดปดเว้นจากพูดส่อเสียดเว้นจากพูดคำหยาบเว้นจากพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระเว้นจากเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น เว้นจากโกรธประทุษร้ายอาฆาตปองร้ายเว้นจากความเป็นมิจฉาทิฏฐิ สิบประการนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรม ทรงธัมมะ เราล่ะ เป็นผู้มีธัมมะ ถ้าใช้ศัพท์ราชาถ้าเป็นราชาก็เรียกเป็นผู้ทรงธัมมะ พูดให้เต็มศัพท์คือเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งกุศลกรรมบถสิบ เราท่านทั้งหลายก็สมาทานซึ่งกุศลกรรมบถสิบ ฉะนั้นเรามีธัมมะ ที่เป็นมรดกของพระเจ้าจักรพรรดินะครับ ทุกคนนะฮะ ผมมองเห็นมานานแล้ว ละ เรื่องอะไรจะมาอยู่แค่ศีลห้า ใช่ไหมนะฮะ อ๋อ พระเจ้าจักรพรรดินี่ถือว่า เป็นมนุษย์สมบัติสูงสุด นะฮะ ศีลห้าเนี่ยทำให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่ธัมมะที่นำให้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิคือกุศลกรรมบถสิบ บวกด้วยอุโบสถศีลจำไว้เลยนะฮะ นี่คือมรดก ของ ความที่ได้เป็นมนุษย์สมบัติสูงสุด คือ กุศลกรรมบถสิบบวกด้วยอุโบสถศีล เอาไหมครับ ไม่เอาก็ไม่ว่าอะไรนะครับ พระพุทธเจ้าบอกไว้นี่นะ เราอ่านแล้วผ่านไปผ่านไป ผ่านแล้วอ่านแล้วไม่เก็บมาไว้ และไม่สมาทาน ไม่ประพฤติตาม จะเอาแต่จะประคุณขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนแกว่งแขนขอให้ได้เงินล้านศีลข้าก็ไม่เอากุศลกรรมบทข้าก็ไม่เอาจะเอาตำแหน่งเศรษฐีนี่ เห็นไหม พระก็ยืนคอยแหมโยมขอจังเลย พอใส่ปุ๊บทัพพีเดียวเดี๋ยวใส่องค์อื่นต่อไปเจ้าค่ะ ยืนคอยตั้งนานนะได้ทัพพีเดียว <laughs> อันนั้นเกิดจากอะไรครับ นะ เออ ค้ากำไรเกินควร <laughs> ข้าวทัพพีเดียวเนี่ยโอ้โหจะให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ บุญนั้นเป็นบุญที่ไม่บริสุทธิ์ บุญนั้นเป็นไปด้วยโลภะ ความเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ นะพูดซะแรงๆเลยจะได้เข็ดไม่เอาแล้วเว้ยทีหลังตั้งอธิษฐานไม่เอาแล้วใช่ไหม เอาแต่ก่อนเนี่ยยกขันเขาจะพระคุณขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้พ้นจากความยากจนขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีที่ดินเยอะๆมีบ้านหลังใหญ่ๆใช่ไหม เอาหนักดีไม่ดีขอให้ได้สามีเป็นฝรั่ง เอาหนักเลยนะครับคนไทยไม่เอาเลยนะครับแหม อธิษฐานข้ามประเทศเลย เอาหนักเลยทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ เรามาศึกษานะฮะ มรดกของชีวิตเนี่ยศีลห้าไม่พอแล้วครับใช่ไหม นี่พูดก็พูดนะผมเตรียมตกแต่ง เดี๋ยวท่านไปก็รู้หรอก ว่าสำนักปฏิบัติธรรมะถิ่นกาขาวมันมีอะไรแปลกตามากมาย ผมเตรียมสร้างสำนักปฏิบัตินะ ให้เหมือนแผ่นดินจักรพรรดินะ เอาไว้ต้อนรับท่านทั้งหลายนี่ไปสมาทานอุโบสถศีลกัน ผมมองไม่เห็นว่าที่ไหนที่จะดีเลิศประเสริฐเท่ากับที่นั่น อารมณ์ต่างๆเนี่ยมันพร้อมที่ต้อนรับครับ ผมก็เลยไม่มีวิธีไหนที่ดีเอ้าเขาทำบุญมาแล้วก็ทำบุญไป ตอนนี้ตรงนั้นจะเป็นแผ่นดินสีทองแล้วนะครับ <laughs> เอาจริงๆครับ นะเริ่มปูลาด นะความงดความงาม ท่านนายพลเอกวิชัยหงสกุลไปเฮ้ยบ้านกูเดี๋ยวนี้ขนาดนี้เลยหรือวะ <laughs> เอาจริงนะครับท่าน <laughs> ไปดูเถอะครับ มันงามซะนี่กระไรเชียว ผมเห็นว่าความงดงามเนี่ยมันจะอยู่แค่ข้างหน้านี้ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ เวลาเราปิดทองอย่าไปปิดข้างหน้าอย่างเดียวปิดข้างหลังด้วย เช่นเดียวกันนะครับผมปูหมดแล้วฮะทั้งข้างหน้าและข้างหลังตลอดทั้งหมด นะตอนนี้ก็รองรับเป็นแผ่นดินของผู้ที่จะไปสร้างบารมีเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเอาขนาดนั้นเลยนะครับ <laughs> อ้าวเมล็ดพันธุ์มีท่านไม่ไปเพาะไม่ปลูกอะเมล็ดพันธุ์ก็อยู่ในกำมือจะเกิดประโยชน์อะไรครับ ใช่ไหมครับนะฮะเลือกเอาตีนะเป็นเป็นสิทธิของเราพุทธเจ้าไม่ได้ว่าแต่กลับสรรเสริญยกย่องเบื้องบนกลับยิ้มย่องดีใจ คณะญาติเราจะกลับมาแล้ว <laughs> หายไปตั้งนานไม่กลับมาสักทีนึง <laughs> เออเอ้า เพราะฉะนั้น พระเจ้าจักร จักรพรรดินะ เรียกตามสันสกฤตกันเลยพระเจ้าจักรวรรดิเนี่ย นามว่าทันหเนมิ ผู้ทรงธรรม ธรรมตัวนี้หมายถึงกุศลกรรมบทสิบ และอุโบสถศีลเราเข้าใจตรงนี้ไว้เป็นเบื้องต้น ทรงเป็นพระราชาโดยธัมมะเข้าใจไหมเป็นพระราชาโดยธรรมคือเป็นพระราชาที่สมบูรณ์ที่สุด เราจะได้ยินแต่คำว่าเป็นพระราชาที่ดีที่สุดต้องหมายถึงต้องมีทศพิธราชธรรม ไม่พอหรอกครับ ทศพิธราชธรรมเป็นประโยชน์ส่วนพระองค์นะฮะ บารมีส่วนพระองค์เท่านั้นนะครับ แต่ กุศลกรรมบทสิบเนี่ย และอุโบสถศีล และมันมีข้อปฏิบัติอีกทั้งหมดสิบประการเดี๋ยวเราจะได้ศึกษาว่านี่คือเป็นมรดกของพระเจ้าจักรพรรดิ และถ้าปฏิบัติตามแล้วความสุขความเจริญ มันมีมากขนาดไหนพระเจ้าทรงแสดงอันนี้คือเรื่องของ ของวัตกุศลนะครับ วัตกุศลนะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงภาคแรกเราพูดถึง วิวัตกุศล กุศลที่ นำให้เข้าสู่ความพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นั่นคือโพธิปักขิยธรรมซึ่งมี สติปัฏฐานสี่เป็น เบื้องต้นเราทราบแล้วที่พระเจ้าทรงแสดง ว่าเธอจงมีตนเป็นเกาะกำบัง มีตนเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เลย เธอจงมีธัมมะเป็นเกาะกำบังเธอจงมีธัมมะเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เลยแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงอธิบาย นั่นหมายเอาสติปัฏฐานสี่ แล้วพระเจ้าก็สรุปว่านี่แหละได้ชื่อว่าดูกรรมภิกขุทั้งหลายนี่แหละได้ชื่อว่าความมีตนเป็นเกาะกำบัง มีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามี ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง มีธรรมะเป็นเกาะกำบัง มีธรรมะเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งนอกจากนี้ น่าเราได้ศึกษานะฮะ แล้วพระเจ้าจึงมาแสดง ธรรมะฝ่ายวัตกุศล นะธรรมะฝ่ายวัตกุศล ก็พระเจ้าก็ยก ยกเอาพระเจ้าจักรพรรดิเป็นตัวอย่าง เป็นบุคคล ตัวอย่างสูงสุดเลยนะฮะ ฉะนั้นเราต้องรู้จักพระเจ้าจักรพรรดิในฐานะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นพระราชาโดยธรรมะ เป็นพระราชาโดยธรรม และธรรมะในที่นี้ก็หมายถึง กุศลกรรมบถสิบ พระพุทธองค์ยังไม่ได้พูดถึง ทศพิธราชธรรมเลยนะครับ ยังไม่พูดถึงเลยนะครับ เพราะ กุศลกรรมบถสิบนั้นเกื้อกูลต่อหมู่ชนทั้งหลาย เราศึกษาต่อไปครับ พระเจ้า จักรวรรดิชื่อว่าทันหะเนมิ ทรงธรรมะ ก็คือถือปฏิบัติกุศลกบฏสิบ นะเป็นพระราชาโดยธรรมะ เป็นพระราชาโดยกุศลกบฏสิบ ผมอยากให้เราเนี่ยทบทวนนะฮะ ทบทวนถึงกุศลกรรมบถสิบ อย่างเรานี้ได้เปรียบนะฮะ ที่ตั้งที่ประชุมเนี่ยเพราะเราสมาทานกุศลกรรมบถสิบกันอยู่ แล้วก็สมาชิกขององค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวก็ได้รับเอกสารสมาทานกุศลกรรมบถสิบได้ด้วยตนเอง อยากกราบเรียนนะครับว่า ตลอดชีวิตของผม ไม่เคยได้ยินใครนำสมาทานกุศลกรรมบถสิบเลยนะครับ ไม่รู้ว่าท่านทั้งหลายจะมีบ้างหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเวลาเรียนเนี่ยเรียน เรียนเอาไว้สอบสอบได้แล้วก็แล้วกันไป กุศลกรรมบถสิบ แต่ก็มีชวนสมาทานศีลห้าศีลแปดอาชีวกรรมศีลแล้วก็ อุโบสถศีลแต่ไม่มี องค์กรไหน ไม่มีวัดไหน เชิญชวนสมาทานกุศลกรรมบถสิบ ผมจึงได้ นะเอาสิ่งที่เราได้เรียนแล้ว เอามาปฏิบัติ และเมื่อสำรวจดูแล้วเนี่ยละเอียดถี่ถ้วนมากกว่าศีลห้า มากกว่าศีลห้าห้าเท่า แล้วก็ป้องกันได้อย่างดียิ่งกว่าศีลห้า ผมก็เลย ได้ พัฒนา สมาชิกองค์กรเรา ให้หันมาสมาทานกุศลกรรมบถสิบกัน นี่คือเป็นความตั้งใจ แล้วมาตอนนี้ก็มาเจอจักรวรรดิสูตร ยิ่งภูมิใจ ว่าเราเดินตามทาง ที่จะนำไปสู่ความเจริญความก้าวหน้า ชีวิตเราจะไม่ตกต่ำไปอยู่ในก้น ของความเป็นมนุษย์ในยุคสิบปีเป็นอายุขัย อยู่ในช่วงของสัตถนกัปแน่นอนครับ เพราะธรรมะที่นำให้เจริญนั้นคือกุศลบทสิบ อธรรมะที่ทำให้เสื่อมนั้นคืออกุศลกบทสิบ ทุกวันนี้เราสำรวจดูแล้ว อกุศลกำลังเจริญ นิยมแต่ทางบาปทางอกุศล จะโฆษณาจะเผยแผ่ก็มีแต่โฆษณาเผยแผ่ทางบาปทางอกุศล นะอย่างที่เรารู้ๆกันนะ ความชั่วเผยแผ่ให้ฟรีความดีเผยแผ่นาทีละสองแสน แพงมากเลยนะครับ ฉะนั้นเราก็ ศึกษากันนะนะ แล้วเข้าใจตอนนี้ก่อน ให้มองเห็นคุณค่าของกุศลกรรมบถสิบ นำไปสู่ความเจริญ ขาดอกุศลบทสิบเมื่อไร วันนั้นจะรู้สึก หรืออาจจะไม่รู้สึกก็ได้นะครับ เอาเราดูต่อไปครับตกลงพระเจ้าจักรพรรดิมีธรรมะ นะฮะ มีธรรมะคือกุศลกบฏสิบ เป็นพระราชาเป็นจักรวรรดิโดย ธรรมะคือกุศลกบฏสิบครับ นะพระเจ้าจักรพรรดิ ชื่ออะไร ท่านฮันเนมินะฮะ เป็นใหญ่ในแผ่นดินนะฮะ มีมหาสมุทรเป็นขอบเขต มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต และทรงชนะและมีพระราชอาณาจักรมั่นคงสมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ ก่อนจะผ่านตรงนี้ไป นะฮะ เมื่อสามวันที่แล้วที่สำนักปฏิบัติธัมมะ มีผู้ถามเป็นสุภาพบุรุษนะฮะ ถามว่าชมพูทวีป กำหนดตรงไหนเป็น ขอบเขต นะฮะ กำหนดตรงไหนเป็นขอบเขตเพราะเขาอ่านตำราแล้ว ไม่รู้จะถือตำราเล่มไหนเป็นหลัก ผมก็ตอบว่า ชมพูทวีปส่วนกลาง มีสิบหกแคว้น ส่วนกลางนะฮะมีสิบหกแคว้น นอกจากสิบหกแคว้นแล้วเป็นปัจจันตชนบททั้งหมด เป็นปัจจันตชนบททั้งหมด ชมพูทวีป มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขตนะครับ มหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขตนะครับ ฉะนั้นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย นะเป็นพระราชาที่มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต พระเจ้าจักรพรรดิมีจักรแก้ว ครอบครองมนุษย์ทั้งจักรวาลนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะชมพูทวีปนะฮะ จักรวาลนี้มีสี่ทวีปใช่ไหมฮะ อุตรกุรุทวีป นะชมพูทวีปอมรยโคทวีปปุพันวิเทหทวีปสี่ทวีปนะฮะ จักรแก้ว นะฮะ นำสู่ปกครองมนุษย์ทั้งสี่ทวีปเลยนะฮะ นั้นจักรแก้วเนี่ยมีจักรวาลเป็นอาณาเขต พระเจ้าจักรพรรดิมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นอาณาเขตครับ ฉะนั้นชมพูทวีป เราต้องย้อนรอยไป สองพันหกร้อย ปีตามที่พระเจ้าทรงแสดง ตามที่พระเจ้าทรงแสดง แล้วทุกวันนี้เขียนว่าชมพูทวีปก็คือประเทศอินเดียในปัจจุบัน เป็นไงครับ ชมพูทวีปคือประเทศอินเดียในปัจจุบัน คำว่าอินเดียเกิดขึ้นมากี่ปีครับสองร้อยกว่าปีนี้เองนะครับ แต่คำว่าพุทธะ เกิดมาแล้ว สองพันหกร้อย ปี ดันตามตำราที่เรียนในพุทธประวัติ นะฮะ ชมพูทวีปส่วนกลางมีสิบหกแคว้นเรียกว่ามัชฌิมประเทศ นะ ส่วนเหลือนอกจากนั้นเป็นปัจจันตประเทศไม่มีคำว่าพม่าไทยเขมรลาวยวนอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสสเปนไม่มีนะครับ เพราะคำเหล่านี้ประเทศเหล่านี้เพิ่งก่อตัวเกิดขึ้นภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว นั่นแหละครับขอให้เราได้เข้าใจ ฉะนั้นอาณาจักรของพระเจ้าจักรพรรดินั้นมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต อาณาจักรของ จักรแก้วนั้น มี จักรวาลเป็นขอบเขตนั้นจักรวาลนี้มีสี่ทวีปนั่นคือเมื่อจักรแก้วปรากฏแก่พระเจ้าจักรพรรดิ จักรแก้วก็จะนำไปทั้งสี่ทวีปครับ นำไปทั้งสี่ทวีป แล้วทั้งสี่ทวีปเมื่อได้เห็นจักรแก้วก็รู้ว่าพระเจ้าจักรพรรดิอุบัติแล้ว นะฮะ อาริราชประเทศนั้นก็ต้อง เชิญเถิดมอบสมบัติให้ครับ มอบสมบัติให้พระเจ้าจักรพรรดิที่เสด็จไปกับจักรแก้ว นะทั้งสี่ทิศ นะฮะมอบสมบัติให้พร้อมให้แก่จักรแก้ว พระเจ้าจักรพรรดิ รับมอบแล้วก็บอกว่าท่านจงปกครองอยู่ตามเดิมเถอะ ขอแต่เพียงท่าน อย่าฆ่าสัตว์ ขอแต่เพียงท่านอย่าลักทรัพย์ขอแต่เพียงท่านอย่าพูดปดโกอาผิดในกามขอต่อเพียงท่านอย่าได้พูดปดโกหกหลอกลวงขอต่อเพียงท่านอย่าดื่มน้ำเมาสุรายาเสพติด นี่คืองานของพระเจ้าจักรพรรดิที่ไปกับจักรแก้ว ไปเพื่อไปให้ศีลห้าแก่เขา แต่ไปทุกแห่ง พระเจ้าแผ่นดินที่นั้นจะต้องทูลถวายแผ่นดิน ถวายประชาชน เจ้าจักรพรรดิก็ขอท่านจงปกครองต่อไปแต่ขอให้ท่าน เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกาม เว้นจากการพูดปดดื่มน้ำเมาสุรายาเสพติดซะ เท่านั้นเองทุกประเทศปฏิบัติตามหมดครับ แล้วจากแก้วก็ ไปสู่ในประเทศอื่นอีกการไปไม่ได้ไปส่วนพระองค์เฉพาะพระเจ้าจักรพรรดินะครับใครประสงค์จะไปด้วยก็ไปติดไปเลยนะฮะ ใครประสงค์จะไปด้วยก็ติดไปเลย ดังนั้นเสนาอมาตย์ข้าราชบริพารในยุคนั้นก็ไปเป็นเรียกกันว่าเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ นะฮะนี่ก็ความดีงามของพระเจ้าจักรพรรดิขอเล่าให้ฟังไปก่อน พระเจ้าจักรพรรดิชื่อ อะไรเมื่อกี้นี้ สัณหเนมินะฮะค่ะเป็นใหญ่ในแผ่นดินมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ชนะ <coughs> ทรงชนะ โดยที่ไม่ต้องใช้ศัสตราอาวุธ ชนะด้วยจักรแก้ว จักรแก้วพาเสด็จไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็นทวีปไหนนะครับ ฮะยอมสยบ ถวายแผ่นดินให้ถือว่า ชนะมีพระราชอาณาจักรมั่นคงสมบูรณ์นะฮะ ข้าศึกศัตรูไม่มี นะฮะ ด้วยมีแก้วเจ็ดประการ คือจักรแก้ว นั่นนะก็อันดับมรดกและช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วนางแก้วคหบดีแก้วและปริยาปรินายกแก้วคงไม่ต้องอธิบาย นะความละเอียดอยู่ใน ในมหาสุทัศนสูตรเอาไว้ศึกษาตอนนั้นอีกทีนะครับเพราะมหาสุทัศนสูตรนั้นพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะนำมากรัดเป็นพระพุทธเจ้านั้นได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ นะชื่อว่ามหาสุทัศนะมหาราช จักรพรรดินะฮะมหาสุทัศนะจักรพรรดิที่ผมพูดเสมอ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤติกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพระเอิญกลิ่นลำดวนรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณพระเอิญกลิ่นลำดวนกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลคุณอัมพวันหลีอาภรณ์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย